Find a hidden bunker ในข้อนี้เราจะต้องไปหาบังเกอร์ที่มันซ่อนอยู่ บังเกอร์นี้นะคะ มันจะอยู่ทางด้านขวาขวาของเมือง Retail Row เลย แล้วก็จะอยู่ทางด้านขอบขอบ map ด้วยค่ะ ก็บินผ่าน Retail Row มาเลยนะคะ ก็จะผ่านจุดนี้ที่เคยเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นที่ทำ quest ของซีซั่นที่แล้วด้วย เวลาที่มาแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นแคมป์ตรงนี้ก็คือมาถูกแล้วนะคะ แต่ว่าบังเกอร์ของเราเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างระหว่างต้นไม้สองต้นนี้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะว่าตรงนี้มันจะมีบังเกอร์อยู่ บังเกอร์เนี่ยก็จะอยู่ในพุ่มไม้นี่แหละค่ะ พอเวลาที่เราเดินเข้าไปมันก็จะผ่าน quest ได้เลย เรียบร้อยค่ะ 20,000 XP เพื่อนๆสามารถ support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite นะคะ โดยไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างกด Support a Creator ขึ้นมา แล้วก็ใส่โค้ด Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ กด Accept แล้วมันก็จะขึ้นว่ากำลัง support ทราย ก่อนซื้อเนี่ยมันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ skin ปืนก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครสะดวกผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลย